ระบบเครื่องเสียงของท่านมีฟังก์ชันการค้นหาด้วยเสียงติดตั้งมาด้วย โดยท่านสามารถสั่งการค้นหาสถานที่ที่ต้องการด้วยเสียงของท่าน เพื่อให้ระบบนำทางท่านไปยังสถานที่นั้นๆได้ ให้แน่ใจว่าท่านได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ของท่านเข้ากับระบบเรียบร้อยแล้ว กดที่ปุ่ม Info แตะที่แอปของฉัน แตะที่ Online Search จากนั้นแตะที่ค้นหาด้วยเสียง เพื่อเริ่มการใช้งานฟังก์ชันนี้ แตะที่ปุ่มรูปไมโครโฟนก่อนจะเริ่มต้นพูด จากนั้นให้ท่านพูดชื่อสถานที่ที่ต้องการไป ระบบจะแสดงผลการค้นหาสถานที่ที่เกี่ยวข้องจากคำที่ท่านได้พูดไป จากนั้นท่านสามารถเลือกดูรายละเอียดของสถานที่นั้นๆ โดยท่านสามารถกดปุ่ม โทร เพื่อทำการโทรออกไปยังสถานที่นั้นๆ ผ่านระบบโทรศัพท์ในรถของท่าน หรือกดปุ่ม เริ่ม เพื่อเริ่มต้นการนำทาง อย่างไรก็ตาม ระบบอาจไม่สามารถค้นหาสถานที่ที่ท่านต้องการได้ ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ โดยไมโครโฟนนั้นติดตั้งอยู่บริเวณไฟอ่านแผนที่ด้านหน้ารถ